Building the Soviet Empire, relocate construction options, building construction complete building new construction options construction complete building new rally point established uh, unit ready uh, new construction options unit ready, uh, unit, ready. Uh, uh, unit ready waiting orders Once let's look, let's look, let's construction <laughs> complete โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่โอ้อะไรเนี่ยไม่กดผิดประจำเลยโอเคหุ่นละมันตรงนี้อ้าวโรงพยาบาลโดนไปจระเข้เลยเปล่นต้องเปิดแมพก่อน เฮ้ยลูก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 ลโอเคโรงพยาบาลไม่เอาเพปโซเวียตแมชชีนชอปตรงนี้เอาให้เพื่อนแล้วกันนะหวางข้างบนนี้ไม่ได้ก่อนตอนนี้แกัน UNIT READY Construction complete Cannot deploy เกี่ยวข้างบนเกี่ยวข้างบนได้ทำข้างบนได้ตรงนี้ไม่มีการจะเรื่เกิดขึ้น

คุณสเฟียมาก่อนแล้วเรียบร้อยเก็บใกล้ๆหน่อยคนไม่เล่นทางน้ำกันเลยเนี่ย <Ready. S 1> ดูสิอ๋อเพื่อนเราลุยละโคโน <Ready. S 1> สเปียอย่างนี้ไม่ปลอดภัยยูน้ Construction complete. Lower power. Building. New construction options. No, no, no. On hold. Unit ready. Ready, comrade. Ready for transport. Unit ready. Construction complete. Cannot deploy here. Warning. Weather control device. Unit ready. Building. <hvad> <ammed> <Use> อ้าวขอบคุณครับ <laughs> Unit ready. ขอฝากฟองเลยนะขอแกปจเนอเรเตอร์หน่อยสิเพื่อนยูนิตล็อก อา้าวไม่รู้อ่ะเดี๋ยวกันทีมบอกขอแก้เจนเนอเรเตอร์ตรงนี้หน่อยมาแล้วด,ด้วยนอตแต่ตรงกลางนี่มันเป็นตัวเจ้าปัญหาเลยนะนนเออถ้าโคโนสเฟียร์วัขึ้นมานี่คือเป็นเรื่องเลยนะ โอ้ยไม่ถึงไปก่อนเดี๋ยวลองสะแตะคอไปก่อนเอ๊ะอะไรเมื่อกี้แรงฮอกจะไปไหนคนเฟี้ยววับตรงไหนอ๋อที่เพื่อนที่หาเพื่อนที่หาเพื่อนไปก่อน เตรี้มเตี้ยไงขอเถอะผมไ่ต่อั้งเอ้ามือลั่นอีกลงไม่ได้ทางตันโอเคดีแล้วดีแล้วไม่มาตรงนี้ลองแต่พอไปแต่พอไปวางไม่ได้เออตรงนี้ได้ บอมโหตรงนี้อันนี้เกี่ยวกับหาตัวเองเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรอะไ คือจนป ok. the ่านี้พี่แกก็ยังไม่ติดแก็ปเป็นรเตอร์ให้นยเดี๋ยวขอที่ขอที่ตรงนี้ด้วยขอตรงนี้ด้วยก็คือไม่มีใครที่จะเล่นทางน้ำเลยนะไอ้หนจ่เซ็นเ็พร้อมขอเลทตรงนี้ก่อน ที่ได้พังง่า,งา,งานนยๆเลยตรงไหนเนี่ยหนูสเปียร์ของเพื่อนเฮ้ยนี่มันของเพื่อนฐานเพื่อนโดนโอ้โห<ๆ>เร็วเร็วเร็วๆคลุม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 ฮะให้หมดเลยเปดูอย่างให้ละเต็มที่เต็มที่ โอเคเดี๋ยวเอาไอ้แทงทซับดักไว้แถวนี้แหละหรือว่าเขาจะทำทางน้ำเข้ามาทีหลังใส่ชอปเปอร์มาากาต้องมีทาแยกของใครอ่ะมันมีพันธมิตรสามคนนะนะผมเป็นโซเวียตคนเดียวอันนี้ไม่ได้เลือกนะรับเนี่ยอันนี้คือสุ่มกันล้วนๆเลยอันนี้ขอฝากหน่อยนะ เฮ้ยรอบนี้ไม่ได้เลยพอช,ชิวกับแ้นก็เแทไม่มีเฮ้ยอะไรอะไรหน่ชิวหน่ชิวหน่ชิวหน่อชิวแ่ไมได้ไหมโอ้โจมสะก,ก่อนพี่ซึ่งแม่งพงคอยลอยอโอแตกหมดละอืมอ หมากที่ช็อปเปอร์เก็บเวลาลุลยแล้วเฮ้ยเฮ้ยแก้ไปแกไปไปช่วยไปช่วยไปช่วยนิวเคลียร์ใไปจะพร้อมแล้วเกิดกดขายที่หาเลยเมื่อกี้เนี่ยนะ ปลอดห่หวงเฮ้ยตรงนี้นยิงยิงถึงอีกไปก่อนเลยก่อนเล่นเลยเออที่ฐานมีอะไรโอ้โหข้ามูลก็ไปแล้วมูลไปแล้ว ถ้ามันตัดสะพานตรงนี้ได้ก็ดีดิโอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์หมดโอเคไฟฟ้าไม่มีลุยเฮ้ยขายที่แปลน,นึงลงเร็วลงเร็ ไม่ไม่ไม่ยันี้แตกตื้อขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ยโดยดยิงงไฟตัดเรียบร้อยไปพาไม่มีไปวอลเอรี่ตรงนี้ไม่ไมีสำรองนะหมดครับหมดเลยให้หมดเลย เก็บจเจวเรเตอร์สุดยอดเลย <c oughs> <c oughs> มาแต่เมื่อไหร่เนี่ย <c oughs> เฮ้ยมนทางนี้แล้วมัทางนีง้แลวมาทางนี้แลยลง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 เอาละหนึ่งสองครุ่มึ้นโอเคหมดไปคุยต่อ โอ้ตรงนู้นนี่คือเพื่อนเรากวาดเสเรียบไปตอนนี้โอเคสมทบสมทบสมทบเนนอตมาไม่ทันละสู้อืมไปขึ้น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 นีแล้วนี่แล้วนี่แล้วเพื่นเรียบร้อย Construction options. Building. Construction complete. Building. New construction options. Construction complete. Building. New rally point established. Unit ready. New rally point established. Unit ready. New construction options. เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้นี่อะไรแบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชินี้มาก่นอนเฮ้ยเดี๋ยวเอางี้เลยเหรอ,อ,อเอากันอย่างงี้เลยโอ,อ้โหไปแล้วโดนน้ำมาตรงนั้นโดนยึดเรียบร้อยออ <c oughs> เอาจริงเดี๋ยวยเอากันอย่างงี้เลยเดี๋ยวก่อนต้องทำการป้องกันไว้ จะเอาอินเทลวิ่งแต่งี้ไม่ได้นะไปรัสเลยมไม่ต้องสร้างรถแล้ว มิงออมมิงออมมิงออมเข้าข้างหลังเข้าข้างหลังเฮ้ยวางไม่วางไม่ได้เดี๋ยวเเอาโพสยิงที่เท ลุยโอ้ยเอ้ยหนีหนี่ก่อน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 โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจบเลยอืมฉันวิ่งกันไว้เฮ้ยตรงนี้ก็เหมือนกันแล้เนี่นยผมไม่ไม่ไม่ตรงนั้นคือเขาเล่นปกติเขาไม่ได้ย้ายที่ขนาดน,นี้ Unit ready. Waiting order. Ensemble Zach. changing position Construction complete. Flow power. power. Ready. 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 Oh, oh. Moving. Vehicle reporting correct. Yes. <laughs> War miners here. Construction complete. Building. Electrode ready. Electrician in the field. Unit ready. Ready, c o m r a t e Moving. Checking connection. Going to source. Building Soviet economy. Unit. ฝั่งขวาฝังขวาเพื่อนน่าจะเอาอยู่นะไม่น่าจมีปัญหาตรงนี้เลยกลุ่มสอง เรถแล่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 พังเรียบร้อยเลย อืมสีส้มมีฐานสำรองตรงนั้นเคยวางโอ้ยวางไม่ได้อีกยัเซตที่กันเคยวางใหม่ทายนี้เฮ้ยแมงมุมแมงม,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 มุมแมงมุมเออเรียบร้อยหยุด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 สวิตช์พอดเดี๋ยวเราก็มีเอาโพสต์นี่ว่าจะสร้างทำไม ออจบเฮ้ยตรงนี้โดนตรงนี้โดนไปลุยไปลุยไปลุย,ลยไม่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 ไม,มอบตัวจะแตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขายทิ้งซะเฮ้ยลมน้ำมันบึ้มเรียบร้อยเหียวอื้อเลย โอ้เพชรหมดละเฮ้ยตอนนี้เราเล่นนิดอืมโดนโดลุยช็อตครับช็อตอุ้มช็อตแรงรุนแรงรุนแรงโอเคไปลาถอยกลับไป ตสะพานสะพานเฮ้ยเดี๋ยวรถแรกผมไปทาตรงนั้นเยุดก่อนยุดก่อนยุดก่อนยุดยุดไม่ทันแล้วไปวิ่งออกมันจะได้วิ่งออกมันจะได้เลยแค่นี้อุ้ยเกือบแตกเฮ้ยรถเกียร์รถเทียร์ โอเคซมยูเมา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 มฮดโ้ยเดี๋ยวพลังงานหมดโอ้โอดีดีาถอยดีนะเขาถอยเพราะยังไงพลังงานก็มาแล้วเออลุยเเพื่อนลุยเยเพื่อนยมามามา Unit ready. New rally Ready, comrade. Changing position. Structure sold. Nào, Không biết Xong, xong, xong Thôi, đi đâu Mày nè còn, đi, còn, đi. được, xong được ช่วยยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยซอมซ่ซซ่หวังว่าจะได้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 โอ้ไม่ได้เว้ยมากมตัวตรงนี้กลุ่มเดียวพอรอบนี้ มาแล้วครับี v 3องผมส่งจดหมายไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวลงทางล่างลงทางล่างโอ้โหเลียงยิงข้างบนดีๆมีไม่ยิงปึ้มเรียบร้อยกลับกลับเร็วกลับเร็วกลับเร็ว ตรงนี้น่าจะยิงถึงนะมามบัดเดินรับนี่ต้องใช้พลังงานยางเยอะๆโอ้ได้แค่อสองคันนักอีกคันหนึ่งจะลงไปข้างล่างอยู่ดิขอได้เยอะได้อยู่อยู่ข้างบนอยู่อยู่ข้างบนอยู่โอ้ไม่ได้วะฟักแท็กเข้ามามาม เอาดีๆดีๆ,ๆ,ๆ,ๆเล้วจะลงไปข้างล่างทำใหม่แนวออกไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอ้โหลงไปข้างล่างดีเนี่ยเคลียร์นะเคลียร์ะโอเคน่าจะได้ เล่นฟังไทดก่อนเฮ้ยติดอะไรเนี่ยโอ้ไรในโนอกคันเดียวไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่อืมโอเคตามนี้ได้ยิงเข้าไม่ถึงั้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โหหมดกัน เฮ้ย um. เพื่อนบไโอเวอร์โหลดแล้วบไโอเวอร์โหลดแล้วยิงที่ตัวนึงยิงที่ตัว,ตวนึงโอเคเฮ้ยตัวน,นี้โดนตัวน,นี้โดนลุยฮอราชิวตาเขาให้ถล่มเลยเรียบร้อยเขาเสียมหมดแล้วลุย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 อืม เฮ้ยเขาจะหนีไม่ไม่มีทางตามตามเร็วตามเร็วเออเก็บเก็บเก็บโอ้ขายทิ้ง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 หมดเลยเอาเงินไปทำทุนเพราะว่าเขาอีมีฐานสำรองอยู่ฝั่งขวาอยู่กับสีม่วง ิโอเคหมดแล้วต่อไปตรงลมมันเฮ้ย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 ไม่ไมไม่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 วิ่งใส่ยัง้แเลยเอาวิ่งนีเล้ เมื่อกี้วีใสอยู่เลย,ยหมดครับหมดลงน้ำมันต่ออู้จะลวุมมาจะลวุมมาถอยเร็วถอยเร็วเอยเวเ,เดี๋ยวโดนน้ำมิดโดนน้ำมิดโอเคเอาละเดี๋ยวเวลาลุยแล้วโอ้เพื่อเราก็ยังเหลืออยู่นิดๆเนี่ยจริงๆไป นี่ทับ MCV คันใหม่มาทำไมคุณไม่ทำไร n น Tank มากันฐานละ่ะเรี็บร้อยจบเกม,มเกันเถอะโอเคจบแล้วและนี่คือ GG เลยอืม